ครับอยู่กับรายการ BZCT Gamer TV ในเกม Pokemon Emerald EP ที่ 6 แล้วนะฮะ นี่เราต้องทำการหาโปเกมอนธาตุน้ำจับเพื่อมาขี่ ไม่ใช่เพื่อมาว่ายน้ำข้ามตรงนั้นไปนะฮะ เอากุญแจห้องก่อน เบสเมนต์ เป็นห้องลับในถ้ำ แต่ก็ไม่เข้าหรอกขี้เกียจ นี่ฮะเราต้องว่ายน้ำข้ามตรงนี้ไป ถามว่าตัวนี้ทำไมพวกมันไม่สู้กับผม เพราะผมสู้มาหมดแล้ว เอาไอ้นี่เหลือวะ ลืมตัวหนึ่ง ช่างมันเถอะ เราต้องว่ายน้ำข้ามไปตรงนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นจะมีเกาะ ไม่ใช่เกาะหรอก เป็นอีกฟากหนึ่ง ต้องไปหาจับธาตุน้ำก่อน ตกปลาเป็นเพื่อนนะลุง แป๊บหนึ่งนะ ครับ มาต่อครับ ปลาติดเบ็ดแล้ว ที่เจ้าปลาโง่ เย่ได้ละ เวล7มันต้องเวลเท่าไหร่นั้นถึงจะไอ้นั่นได้ ขี่ได้ ตอนนี้มันเราขี่มันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมสอนตกปลาอีกที่หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมตกมันมาแล้ว ผมจะไปตกตัวอื่น ขอมาขายอะไรสักแป๊บหนึ่งไม่มีตังค์ มาเงี้ย ปิดไม่ชั่วโมงหนึ่ง ได้มาจิคามาแล้ว เราก็ไม่สามารถทำให้มันว่ายน้ำข้ามไปได้ เนี่ยถ้าเซิร์ฟเนี่ย มันตัวเล็กเกินไปมันจะไม่สามารถทำได้ ไม่ใช่มาเถอะมาจิคาบทิ้งไปเถอะ อย่าไปสนใจมันเลย จะเอามาจิคาบออก แล้วก็เอาท่าเซิร์ฟให้ไอตัวนี้ก็ได้ ตัวไฟเตอร์ นี่ตัวนี้ เอายังไงเราก็ไม่ได้เอามาสู้อยู่แล้ว ยืนท่าน้ำไป มันสงสารนั่นแหละ แล้วก็เอา EXP แชร์มา ไอเทมเทค น่าจะเอาให้โปเกมอนดึกดำบรรพ์นะฮะ มันจะวิวัฒนาการตอนเวล 40 ถ้าจะไม่ผิด นี่ว่ายน้ำได้ละ ไม่ อันนี้จะได้กูดรถมาคือเบ็ดที่ดีกว่านะฮะ นี่นักข่าวอีกแล้วฮะ ดับเบิลคลิกสตูดิ คอนฟิวชั่น โอเค 2,500 เยอะนะ ไม่พูดดิ ขี้เกียจ ไม่พูด พูดก็ได้พูดได้แค่คำเดียวนะ ตรงนี้เจอสตีฟ ถ้าจำไม่ผิดสตีเวน มันจะโดดลงมาทำอะไรไม่รู้ เอาของให้เราไม่ก็มาพูดอะไรบางอย่าง จำไม่ได้ละ จากเกมมันค่อนข้างเก่า นี่ฮะ ไปแล้ว ไม่รู้อะไรแปลไม่ออก ไม่รู้เรื่องเลย ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ตรงนี้จะเป็น ป่าสูง เป็นทุ่งหญ้าสูง เป็น ป่าชื้น แฉะ อะไรสักอย่างอะ นั่นแหละ เราไม่สามารถปั่นจักรยานไปได้ฮะ แล้วก็มีคนเยอะมาก แต่ผมไม่อยากสู้อะ เพราะมันเป็น อะไรไม่รู้มันรำคาญอะ ไม่อยากสู้พวกมัน จุดเดียวนะ ที่ตรงเนี้ย ผมต้องข้ามไป ผมไม่อยากสู้ใครเลย เนี่ยเดินธรรมดายังลำบากเลย ช่วงท้ายเกมค่อยมาสู้ก็ได้ เบอร์รี่ นี่เจอคนก็สู้ไปครับ ตรงนี้เจอแก๊งอาควาไปบุกสถานที่หนึ่ง เอ้าติดสตัน ติดสตันดิติด ช็อต เมื่อกี้ไม่กดเผามันอะแย่ เอมเบอร์ก็ได้แต่ไม่ใช้ เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็เจอแล้วมั้ง เจอ ที่หิว นี่คือไอเห็ดนั่นนะฮะ ไม่ใช่เห็ดดิ ไอตัวที่ทำให้ผมติดช็อตเมื่อกี้ นั่นแหละคือร่างสองของมัน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไง โอ้ขยับร่างไม่ได้ แย่ว่ะ เลือดละ50ละ อ้าว ทูสองคนเหรอ ไม่เห็น ช่างมันเถอะ Hyper Potion ดีมาก แต่ยังทำอะไรไม่เป็น มันก็ได้แค่เพิ่มเลือด แต่เรายังติดช็อตอยู่ ตรงแม่น้ำภาคนี้นะเนี่ย ที่ผมหันหน้าไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าหันหน้า เนี่ย ทางนั้นนะฮะ จะมี Leaf Stone อยู่ แล้วก็ต้องว่ายน้ำไปเอา เดี๋ยวพาไปเอาอะ เงียบอีกแล้วฮะ แย่มาก ร่างกายไม่ได้ เนี่ยถึงละ ตรงนี้จะขวางทางอยู่มันจะไม่ให้เราไป ตรงนี้จะเป็นค่ายพีซีครับกดนอนได้ ต้องมาสู้ครับทีละตัวทีละตัว จนเจอกับหัวหน้าหน่วย ที่เป็นผู้หญิง หัวหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ตัวหลักเลเวล 40 นะฮะ ดีใจ มันช่าง น่านอนจริงๆ บรรยากาศเงียบกริบ มีแค่เสียงแอร์ อากาศเย็นๆ อยู่ในห้องนอน มันช่าง น่าจริงๆ ขอดู skill วันนี้ก่อน ไม่เคยเอามันมาใช้เลย Square Harden Mud Spot Water Gun มันเป็นธาตุอะไรกันแน่วะเนี่ย เป็นธาตุหินแล้วก็แมลง อ้าว หลังจากตรงนี้นะพอเราช่วย คนในนี้เสร็จ ด็อกเตอร์ คนที่เราช่วยเนี่ย มีประโยชน์มากตอนเราเล่นเกมจบนะฮะ เขาจะบอกพิกัดของโปเกมอนตำนาน ทั้งหมด 3 ตัว ยกเว้น โอ้ มาทำไมวะเนี่ย โทษครับ เมื่อกี้เพื่อนทักมาอย่าว่ากันเลย กลุ่มผมเยอะ เนี่ยถึงหัวหน้าแล้วฮะ หัวหน้าหน่วยครับ ไม่ใช่แบบหัวหน้าแก๊งไม่ใช่ หัวหน้าแก๊งจะหกเลยเยอะครับ โอ้ มันรำคาญครับ มันรายการผมเลียวครับ เลียวมาก มีคนทักเมสเสจนู่นนี่นั่นมาหลัวครับ นี่ฮะเขาให้มาแล้ว แต่ผมไม่ใช้หรอก ผมไม่ชอบ ตัวนี้มันใช้ยากเกินไปสำหรับผม เราจะทำการเอามันออกไป เย้ ตรงนี้ก็เจอกับ อีเมลนะ แล้วก็เจอคนอีกคนหนึ่ง เราเดินขึ้นไปจะเจอ แต่เรายังไม่ไป เราจะไปเอา Leaf Stone ก่อน Leaf Stone ไม่ใช่ทางนี้ Leaf Stone อยู่นู่น อยู่ในสุดเลย นั่นฮะ Leaf Stone นี่ไง Leaf Stone โอเค ได้ละ ไป กลับ ไปสู้กับเมย์ต่อ เมย์คือคู่แข่งนะฮะ ทุกภาคเราจะมีคู่แข่ง อย่างน้อยก็คนเดียวก็คือหญิงกับชาย เอ้าไปตีมันทำไมวะเนี่ย หรือภาค แบ็ค 2 แบ็คทูเนี่ย จะมี2คน เป็นคนใส่แว่นสีผมดำหรือเปล่าไม่จำไม่ได้ ผู้หญิงคนหนึ่ง8 ชั่วโมงแม่งเลยกลุ่มเนี้ย รำคาญนะ รู้สึกอยากร้องเพลง แต่กลัวติดลิขสิทธิ์ ไม่โดนหรอกเนาะ ช่างมันเถอะ รายการเรามันกระจอกเกินไป นี่ครับได้ท่าไฟมาแล้ว ท่าที่ดี ไอ้นี่มาอีกแล้วครับ มาทำไม มันเป็นใครยังไม่รู้เลย ย้อนมาสู้ใหม่ ผมต้องการสู้กับ2คน ไม่ใช่คนเดียว แบบ2คนอะ คนเดียวมันเลเวลน้อย แล้วสู้2คนเนี่ย ได้เวลต้อง3ตัว ได้ทั้งดึกตัวดึกดำบรรพ์แล้วก็ ตัวนี้ตัวหลักแล้วก็ไอ้คาดาบะ คุยใหม่ ไม่เป็นไร โอเค อ้าว ไม่ตาย ไอ้บ้า ก็เรานั้นมันคนละชั้น ให้ทำฉันไร ให้มองเห็นกัน เราไม่เป็นอะ เห็นเพลงนี้ดัง เลยอยากร้องมาก จะถึงแล้วนะฮะ ถึง PC แล้ว เบสคิกแม่ง เวล 40 ก็ยังค้างอยู่ที่ 40 นะฮะ ไม่ไปไหนเลย นั่นต้องใช้จักรยานกระโดดนะฮะ ไอ้โปเกบอลฝั่งนั้นน่ะ เรา ไม่ใช้จักรยานกระโดด เราขี้เกียจ นี่ฮะ ถึงยิมแล้ว จะมาสู้ยิมกันวันนี้ ถ้าเวลาพอ สังเกตได้ว่าทางนี้ไม่สามารถเดินไปได้ เพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ มองไม่เห็นขวางทางอยู่ เราเลยต้อง เดินไปทางอื่นก่อน เพื่อไปเอาของช่วย เดินผ่านมา3คนไม่สู้กับใครเลย ตอนกลับค่อยสู้ก็ได้ เจอสตีฟก่อน นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ถ้ายืนตรงนี้จะไม่มีเงานะ ตรงสะพาน เห็นไหม ในน้ำอ่ะ ตรงนี้จะมีเงา และตรงนี้เงาไข่ เนี่ย สงสัยไหมครับ ทำให้เราคุยกับสตีฟครับ เขาจะให้ แว่น มองเห็นสิ่งล่องหนมา มันคือกิ้งก่า ก็คือตัวที่ขวางทางเมื่อกี้นั่นแหละครับ แล้วก็จะ บินหนีไป ชึบ เรียบร้อยครับ เร็วมาก มองทันไหมฮะ นี่ค่อยมา สู้กับคนแถวนี้กันครับ ให้เวล 41 ยิมนี้ค่อนข้างยาก ถ้าไม่ได้ใช้ตัวนี้ เมทัลคลอ สรุปตัวนี้เป็นธาตุอะไร เป็นธาตุหิน แต่มีธาตุเหล็ก มีธาตุน้ำด้วย มีทุกธาตุอะ เก่งมาก กูโดนอีกแล้ว กูจริงเลยจริงเลย มันจะมีรายการไหนเลียวไปกับรายการผม สุดยอด ไปเลย ง่วงนอน ไม่ ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น เนี่ย ตรงนี้เราไม่สามารถเดินลงไปได้ เราเจอสิ่งล่องหนอยู่ ดูไม่เจอมันนะฮะ เราก็ทำการ หนี เราจะไม่จับ เพราะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร ก็ว่ายน้ำไปครับ นี่ครับ มีถ้ำครับ ไม่ใช่ถ้ำโปเกมอนตำนานนะครับ ไม่ใช่ครับ มันคือถ้ำที่มีของอยู่ข้างใน ทำไมเจอบ่อยอย่างวะ นี่ฮะ จะมี Sunny Day ทำไม ไม่รู้ ช่างมันเถอะ 18 นาทีแล้ว งั้นคลิปนี้ขอยาวแล้วกัน ยาวกว่าคลิปปกติ สักนาที 2 นาที หรือไม่ก็นานกว่านั้น เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลาในการเดินไปเดินมา ของผม ต้องไปสู้นู่นสู้นี่มันเสียเวลา คนอื่นก็พยายามหลีกเลี่ยงนะฮะ ผมสู้ ก็เข้ายิมไปเลย ยิมนี้จะมีเป็นพวกแท่นเหล็กอะไรบางอย่าง ผมช่วยหลีกเลี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะ เห็นไหม มันจะเป็นปริศนาแบบนี้ ฮะ ผมจะพยายามหลีกเลี่ยง ตรงไหนหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็สู้ไปนะครับ โอเค นี่เป็นยิมบินนะฮะ เอ้า ตาย โถ แย่ แย่ นกพวกนี้มันโหด ใช้ท่าเซิร์ฟใส่มัน อื้อ แรงจังไอ้สัส แรงมาก โถเอ้ย เดือแบกครับ โหดตัวเดียว ต้องเข้าใจ อุ้ย เตะไม่เข้า อย่า เบสคิกแล้วกัน พูดเด็กอีก ก่อนเจอหัวหน้ายิมผมขอไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ขอไอ้ ไปฮิวก่อน คลิปนี้นานนิดนึง ลืม เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องมาพลิกตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มานี้ ลง แล้วลงเดี๋ยว เราจำได้หมด ขอลงไปฮิวอะไรกัน โอเคถึงแล้ว จะเอาพวกนี้ให้มันทีเดียวตายนะเพื่อความปลอดภัย พวกนี้มันท่ามันแรงมาก พยายามย้อนเซฟรัวๆ ถ้ามันไม่สำเร็จ จริงดิ ไม่เข้าสักท่าเลยเหรอ ใช้ท่านี้รัวๆนะ สแควต ติดมืออีก เอา Hyper Potion ยังตีได้อยู่ ยังตีได้อยู่ เอามืออย่างเงี้ย อุตส่าห์หายแล้วนะ โอ้ทำตัวเองเจ็บ ตีมัน ทำตัวเองเจ็บ ต้องคุยเห็นแล้วแหละ ตบมัน อู้ใช่แก เริ่มเบื่อแล้วนะ ตีไม่เข้าเนี่ย แล้วมันตีแรงมาก อย่าใช้นะ สูตรเดิมครับ เลือดเราน้อย เอาตัวอื่นไปตายแทน จังหวะนี้เราก็ทำการ Hyper Potion ปึ๊บ เรียบร้อย พอไอ้นี่ตายนะฮะ ก็จะเอามันกลับมาสู้ใหม่ เซฟ เข้าไหมท่านี้ ไม่เข้า Ember เข้าไหม ไม่เข้า Blaze Kick อะ เอ้า เตะว่าวด้วย เฮ้ย ท่านี้แรงอยู่ ท่านี้แรงอยู่ Earthquake ทำไมเริ่มไม่แรงแล้ววะ เฮ้ย ไม่ได้ดิ เอ้า เตะว่าวเงี้ย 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 ไม่ให้ตายดิเฮ้ย มันโหดนะเฮ้ย โดยเฉพาะท่า Earthquake เนี่ย มีฮิวด้วยไอ้บ้า Dragon Dance อยู่ได้ damage มันก็ขึ้นเรื่อยๆ มันก็พวดทีเดียวนะ อีกนิดเดียวมันจะตายแล้ว โอ้เราตายก่อน ฆ่ามัน โอ้นี่ก็เวลน้อยเกินไป ย้อนดีกว่า กดท่านี้ปุ๊บมัน ตีเราทันทีเลย ดูมันเสียเวลาเพราะอะไร นี่อ่ะโคตรโกงอ่ะ เก่งเกินไปป่ะ เฮ้ย เวลต่างกันเกือบ10นะเวลอ่ะ รู้มันตีทีเดียว บ้า บ้าไปเกินไป หัวร้อนนะเนี่ยหัวร้อนนะเนี่ย ดูดิ เนี่ย แล้วมันตีต่อรัวๆเลย หัวร้อนหัวร้อน มีหวัง30 นาทีเนี่ย ลงปุ๊บตายปั๊บเลยยังไม่ทำอะไรเลย ดูแล้วมันแรงกว่าเดิมอีก ตายแก เกินไป speed มันก็ไม่เร็วขนาดนั้นรู้ว่าเอา speed มา เฮ้ยอ้าวชนะเฉย อ้าว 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 GG อ่ะ เอ๊ะดีใจว่ะ จบแล้วกว่าจะจบโอ้โห28 นาที27จะ28แล้ว โอ้โห แบบ นานมาก งั้นผมขอจบคลิปเลยแล้วกัน ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันนะฮะ บ๊ายบายครับ